นัดโพสต์รูปชีวิตหรู โต๊ะประชุม กาแฟแพง งานเลี้ยงบริษัท ในขณะที่แสงยังตื่นตีสี่หุงข้าว แกงหม้อเดิม ขายที่เดิม จนวันหนึ่ง เสียงฮือฮาในออฟฟิศดังลั่น บริษัทประกาศลดโบนัส พนักงานรวมตัวประท้วง นัดเป็นคนออกหน้า พูดแทนลูกจ้าง แต่คำตอบที่ได้คือให้ออกตำแหน่งผู้จัดการบัตรคล้องคอกลายเป็นของไร้ค่า เงินเดือน สามหมื่น หายไปพร้อมศักดิ์ศรีที่ยึดมั่น นัดเดินออกจากตึกมือเปล่า ไม่มีใครเรียก หลายวันต่อมา เขาเดินหลงเข้ามาในตลาดด้วยความหิวและความอับกาย ร้านหนึ่งที่เขาเห็นคือร้านข้าวกล่องเดิม แสงเงยหน้าขึ้น สบตาเขาไม่มีคำเยาะเย้ย ไม่มีคำซ้ำเติม กินอะไรดี เธอถามเหมือนถามลูกค้าทุกคน นัดนั่งลง เงียบและกลืนก้อนบางอย่างในคอ ขณะนั้นป้าจันแม่ค้าข้างร้าน พูดขึ้นด้วยเสียงเรียบ แม่ค้าก็คือแม่ค้า มันคืออาชีพไม่ใช่ของต่ำค้าขายคือกิจการของตัวเอง ผู้จัดการเก่งก็จริง แต่ก็ยังเป็นลูกจ้าง นัดเงยหน้า เหมือนเพิ่งจะเข้าใจ ป้าจันพูดต่อ คนเราวันนี้สูง พรุ่งนี้ต่ำได้ มีได้ก็จนได้ ไม่มีอะไรแน่นอน อย่าดูถูกกันเลย แสงวางข้าวกล่องตรงหน้าเขา กล่องละ สี่สิบ เหมือนเดิม อาชีพฉันอาจไม่มีใครไหว้ แต่ฉันเลี้ยงครอบครัวได้ และไม่เคยทิ้งใคร ในวันที่เขาล้ม นัดน้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะข้าว แต่เพราะบทเรียนข้าวกล่อง สี่สิบ บาท อาจไม่ซื้อศักดิ์ศรี แต่ซื้อชีวิต ซื้อความยืนหยัด และซื้อหัวใจคนได้จริง เพราะสุดท้ายไม่มีอาชีพไหนสูงหรือต่ำ มีแต่คนที่รู้จักเคารพกัน หรือไม่เท่านั้นเอง